仮装してたって負けないんだから。最後に勝つのは私です。 <laughs> 先輩、褒めてください。
โอเคกับทุกคนแล้วก็สวัสดีค่ะ เย้ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง FahRevo Treetanon ค่ะ วันนี้นะคะมาอยู่ในเกม Sword Art Online Alicization Rising Steel ค่ะ ทุกคนขออภัยนะคะ วันนี้คือมาอัดช้าหน่อยเพราะว่าเราไปธุระมานะคะ ก็เลยคิดว่า โอเค มันมาอัดสักประมาณตอนนี้คือของเราคือเวลาบ่าย 2:57นะคะ จริงๆอ่ะก็แต่แรกว่าจะอัดตอนบ่ายแล้วค่ะ แต่อยู่ข้างนอกก็เลยกะว่าโอเคเราจะมา อัดกันในเวลาที่จะบ่าย 3พอดีนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเราจะมาในตู้ของ Spooky Halloween Night Part ที่ 3 นะคะ ซึ่งเป็น part สุดท้ายของ Halloween นั่นเองนะคะ เพราะว่าเดี๋ยววันประมาณปลายเดือนนี้ก็จะเป็นตู้ Progressive ที่เรารอคอยมาแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะมาสุ่มกาชานะคะเผอิญว่าตอนนี้นะคะก็เห็นมันมีเนื้อเรื่องเข้ามาใหม่แล้วนะคะ ตั้งแต่ chapter ที่ 17 นะคะ หรือบทที่ 17 ไปถึงบทที่ 22 ค่ะเนาะว้าว คือตอนนี้ใครขาดแคลนเพชรเนี่ยก็คือสามารถไปปั่นได้เลยค่ะ เพราะภาคนี้กะว่าเดี๋ยวจะไปฟาร์มต่อนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าที่หน้ากาชาของฮาโลวีนเลยดีกว่านะคะ เย้ ครั้งนี้นะคะ เป็นโรเนียนั่นเองนะคะ ซึ่งโรเนียนี้ก็เป็นธาตุลมนะทุกคนเนาะ เป็นตัวฮิวด้วยนะคะ ซึ่ง คือจริงๆอ่ะเราถามว่าเรามีตัวฮิวสำหรับธาตุลมไหมมีนะคะ แต่ยังไม่ได้ปั้นเลยก็คือรีฟาค่ะทุกคน <laughs> รีฟาน่าจะแรกๆตัวแรกๆเลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์ Spooky Halloween Night Part 3 นะคะ หรือว่า part สุดท้ายของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งแบบอ่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาดูตัว Scout Detail ก่อนนะคะ คือเรามีปัญหากับทุกคนก็คือตู้เนี้ยทุกคนใน SAOARS เนี่ย คือไม่นับของ ID ลอง UGO นะทุกคน คือเราเกลือมาบ่อยมากเลยอะหลังจากตู้โตะกับอาซึนาคู่กัน หลังจากนั้นมา หลายๆตู้คือเกลือแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงอะคือแบบมันเกลือแบบ มันเกลือแบบ อะนะ คือมันเกลือแบบอะนะเลยอะคือแบบเฮ้ยอยากได้แล้วอะคือ limited นะจ๊ะ อยากได้บ้างอะทำไมไม่ให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเค แต่ว่าไม่รู้ว่าเรามีจะได้หรือเปล่านะคะ เรามาดูที่ detail ก่อนเลยแล้วกันเนาะ มาค่ะ อันนี้ถ้าเราแปลไม่ตรงก็ขออภัยด้วยเนาะ เราอาจจะแปลตามที่เราเข้าใจนะคะเนาะ มาค่ะ อ๋อ Devilish Trick โรเนีย ว้าว เฮ้ยดูท่าดิเขาแบบเหมือนเขาอยู่ฝั่งสักอย่างหนึ่งนะเฮ้ยแต่ดีอะแต่ดี ส่วน stat นะคะก็จะมีเป็น heal นะคะ แล้วก็ Assault แล้วก็ Enchant Field นั่นเองเนาะซึ่ง Field น่าจะเป็น Recollection Field ธาตุลมนะคะ1แน่นอนอยู่แล้วนะคะ มาที่ skill detail นะคะเนาะ โอเค ก็คือฝั่ง heal เนี่ยก็จะ heal ทั้งหมดเนาะ แล้วก็ frontline จะเป็น V ว้าว แล้วก็ไซซีโคประมาณ 20% สำหรับ 3 turn สำหรับเรานะ ถ้าเป็น heal อะ จริงๆอยากได้อยู่นะ เพราะว่า heal มันค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะ เพราะมัน weak ด้วย แล้วก็ จริงๆเรามันมี heal รีไฟอยู่แล้ว แต่ว่าถ้าได้ก็ดีค่ะเนาะ ส่วนAssault นะคะ ก็จะเป็นแบบโจมตีฟันเนาะ แบบแข็งแรงค่ะ แล้วก็ทั้งหมดนะคะ จะได้แบบ continue damage for 3 turn ด้วย ว้าว ดีเลยค่ะเนาะ ส่วน Enchant ก็คือเป็น Enchant Break แล้วก็ Incarnate Charge แบบเดี่ยวนะคะ คูณ 2 สำหรับ 1 turn แล้วก็เพิ่ม Recollection Field ธาตุลมอีก 1 นะคะ เราจะอธิบายแค่นี้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ส่วน Special Partner ก็คือทีเซนะคะ ถ้าคนอื่นนะอยากได้มากเลย ทุกคน จริงไม่ใช่อยากได้เพราะอะไร คือฮิวเรามีน้อยมากอยากได้ฮิวค่ะ แล้วนี่ก็คือ Pick Up ธาตุลมนะคะ แต่จริงๆตัวที่อยากได้จริงก็คือจะมีอาซึนะเนี่ยที่อยากได้ แต่ก็ไม่ออกมาสักทีนะคะ ส่วนที่เหลือก็น่าจะออกมาหมดแล้วล่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะเนาะ ซึ่ง rate เราว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 1.5 ค่ะ ว่าแล้วเหมือนเดิมเลย แต่ก่อนอื่นที่เราจะมาสุ่มนะคะ ขออนุญาต ไปก่อนแล้วค่ะ สุ่มดาบเล่นๆทุกคน โอเค <laughs> มา ก่อนที่จะสุ่มนะคะ ขอแบบว่าทำใจก่อน เพราะว่าหลายตู้เนี่ย มันแบบค่อนข้างที่จะเกลือมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ มันค่อนข้างที่จะเกลือจริงๆ จังๆ 5-6 ตู้แล้ว ติดๆกันแล้ว เราว่าจะทำสถิติอยู่ค่ะว่าจะเกลือได้แค่ไหนนะคะ เพราะว่าในดีลองก็ได้ UTO แบบเห็นคลิปแล้วแบบโอ้โห โอเค งั้นถ้าเราเนี่ยได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำว่า limited edition will be available นะคะ แต่ก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเรามีโรเนียออนเซนอยู่ <laughs> มีให้อุ่นใจนะคะ มาค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่า แถมฟ้าร้องมาเต็มที่ด้วย ไอ้ ไม่ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
お待たせいたしました。何階をご利用でしょうか。
โอ้โห เห็นน้ำตามาแต่ไกลเลย ฉันเกลืออีกแล้วใช่ไหม
かしこまりました。
ฉันเกลืออีกแล้วใช่ไหม
System call、Generate Aerial Element。
バーストエレメント。
เห็นอนาคตเลยทุกคนเจ็บแทน เจ็บ โอ้โห ไม่ออกมาจริงๆเหรอ เห็นอนาคต ตู้ที่5ตู้ที่6แล้วนะคะ โอเค ตู้นี้ถือว่าปล่อยผ่านนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเรารอ progressive ดีกว่า <laughs> สุดท้ายก็คือเกลือนะทุกคน โอเค เกลืออีกแล้วครับท่าน เจ็บแล้ว
ミッションクリアね。報酬を確認しましょう。
ถามว่า pick up จะสุ่มไหมว่าจะไม่สุ่มแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะรอ progressive โดยเดียวนะคะ
あんたにプレゼントです。誰からかしら。
โอเค แล้วก็ก่อนที่จะ
魔法ってどうも苦手なの。グレネードみたくアイテムになってくれたらいいのに。
ตัดคลิปจบนะคะ <laughs> บอกได้เลยว่าเกลือสุดๆนะคะ แล้วก็บอกอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้นะคะ ช่องเราก็ใกล้ครบ 600 sub แล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ หรือกดกระดิ่งเพื่อที่จะ เป็นการสนับสนุนเราในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคน ที่จริงวันนี้คือแบบเบลอร์มากเลย เพิ่งกลับมาจาก ธุระ แล้วก็คือแบบ <laughs> มาอัดสุ่มเลย อ้าวเกลือซะงั้นก็โอเค ไม่เป็นไรค่ะ งั้นก็เดี๋ยวเราไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อแต่ก่อนไปนะคะ อย่าลืมไปกด Subscribe ให้ช่องท่านพีนะคะ GG Wow Go TV ด้วยนะคะ อันนี้เขาฝากโปรโมทมาเนาะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้กดติดตามเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจ็บไปทั้งหัวใจ เกลือไปหกตู้แล้ว
Tearing out pieces.